ชุดที่ตัวละครใส่คือการนำหลายๆชุดมาใส่รวมกันให้เหมือน ผมจะปกป้องเนสโกะจังเอง สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะครับ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ผมชื่อว่าเซนอิทซึ ปู่ของผมคืออดีตเสาหลักปราณอัสนี และนั่นแหละคือฝันร้าย ผมในตอนนี้ไม่มีแรงที่จะฝึกฝนต่อไปอีกแล้ว ผมอยู่ในหน่วยพิฆาตอสูร ผมน่ะกลัวพวกอสูรจะตายไป และหากทุกคนอยากมีเครื่องแบบเท่ๆแบบผมแล้วก็สามารถมาสุ่มกันได้ในตู้สุ่ม EVO กับเซต Peking Opera มีด้วยกันถึง 4 สีถึงวันที่ 2 กันยายน และชุดที่แพงที่สุดก็คือสีม่วง มีธนูปักกลางหลังเต็มเลย รองลงมาก็คือเซตสุดเท่ของผมเอง ผมทำการเริ่มสุ่มเลยแล้วกัน แต่ปรากฏว่าพิมพ์เขียวของผมออกบ่อยมากกว่าหินแปลงร่างซะอีก ผมจึงแลกไปทั้งหมด 3 ชุดด้วยกัน เบ็ดเสร็จแล้ว 3 ชุดใช้ทั้งหมด 1,800 เพชร ตกชุดละ 1,200 บาท น้องๆ หนูๆ อย่าทำตาม แล้วดูพิมพ์เขียวที่เหลือสิ หินศูนย์ สกินปืนกอซ่าที่มาพร้อมกับชุดในตู้สุ่ม EVO งามหยดจนหมดแม็ก กิจกรรมถึงวันที่ 7 กันยายน โดยมันจะเพิ่มความสามารถเจาะเกราะบวก 2 แม่นยำบวก 1 แต่ไปลดความเร็วการเคลื่อนที่ ก็เป็นสกินปืนที่โหดใช้ได้ กิจกรรม top up เติม 9 เพชร ได้บัตรสร้างห้อง 1 ใบ เติมครบ 99 เพชร ได้อีก 1 ใบ สามารถทำได้ทุกวันเลยนะ กิจกรรมสิ้นสุดถึงวันที่ 15 สิงหาคม กล่องสุ่มชุดบอลใหม่มาแล้ว กิจกรรมถึงวันที่ 20 สิงหาคม ซึ่งอยู่ในรูปแบบของกล่องสุ่มกล่องละ 99 เพชร สีที่ผมอยากได้มากที่สุดก็คือสีดำ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ผมก็เลยทำการสุ่มให้หมดเลย เบ็ดเสร็จแล้วเหมาทุกชุด 29 กล่อง ราคาไม่เกิน 1,000 บาทนั่นเอง และผมก็ได้ชุดสีดำเหลืองมาแล้ว สวยมากเลย ที่จริงแล้วปราณอัสนีมีด้วยกันถึง 6 กระบวนท่า แต่ผมน่ะทำได้แค่ท่าเดียว ก็มันยากนี่หว่า ปู่ของผมจึงบอกให้ผมฝึกหนึ่งท่านั้นให้ชำนาญ ผมฝึกท่าเดิมๆซ้ำๆจนในที่สุด ผมก็สามารถฝึกกระบวนท่าที่ 1 ได้สำเร็จ ที่ผมยอมฝึกหนักขนาดนั้น เพราะว่าผมจะเอาไว้โชว์สาวยังไงล่ะ สวัสดีจ้าน้องสาว แต่ไม่ว่าจะยังไง ผมมักโดนผู้หญิงปฏิเสธอยู่เสมอเลย เดี๋ยวเธอเซนิสึทำแบบนั้นมาเสียมารยาทรู้ไหม อ่ะทันจิโร่มาพอดีเลย ชุดนายภาคนี้ดีกว่าภาคที่แล้วเยอะเลยนะ หัวนายก็ดูดีขึ้นนะเซนอิทซึ จะว่าไปแล้วช่วงนี้ทันจิโร่ฝึกหนักจังเลยนะ นั่นเป็นเพราะว่าฉันน่ะจะต้องไปเผชิญหน้ากับอสูรที่ทำให้เนซึโกะน้องสาวของฉันกลายเป็นอสูรนะสิ ฉันจะต้องทำให้เธอกลับมาเป็นมนุษย์ให้ได้เลย อสูรที่นายว่าหมายถึงมูซันใช่ไหม มีสายรายงานว่าตอนนี้มูซันกำลังจะเรียกอสูรจันทราฝั่งข้างแรมมารวมกันเพื่อจะทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ พวกเราก็ต้องเตรียมตัวรับมือให้ดี เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันกดไลค์ส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ กดหรือยังล่ะ โอเค ผมจะต้องทำการอัปเกรดอาวุธของผมแล้วล่ะ นั่นก็คือ XM8 สายฟ้า ซึ่งถ้าหากอยากอัพให้ถึงเลเวล7 จะต้องใช้ 1,450 โทเค็นหรือประมาณ 10,000 เพชรต้นๆ โดยเวล 2 จะแสดงชื่อตอนสังหาร ส่วนเวล 3 จะเป็นการเปลี่ยนโมเดล เวล 4 จะเพิ่มเอฟเฟกต์ตอนยิง และเพิ่มค่า stack เรียบร้อย ตอนนี้ damage บวก 2 อัตรายิงบวก 1 เวล 5 จะเป็นเอฟเฟกต์ตอนยิงศัตรูตาย และที่ปลายกระบอกก็จะมีสายฟ้าออกมา เวล 6 จะปลดล็อกความสามารถเมื่อโจมตีที่พื้นที่สูงกว่าแล้วจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ส่วนเวล 7 จะเพิ่มเอฟเฟกต์ที่รุนแรง และท่าเรียกปืน เท่มากๆ แต่อยากจะบอกว่าสั้นไปไหน พยายามจะยืดเวลาอยู่ใช่ไหมล่ะ ใครงบไม่ถึงเนี่ย อัพถึงเลเวล 4 ที่ปลดล็อกความสามารถก็พอนะ เริ่มทำการสุ่มเพชรกันเลย โอ้โห เอาล่ะ มาทำการอัปเกรดปืนกันเลย เวล 2 เวล 3 เวล 4 เวล 5 เวล 6 เวล 7 สรุปแล้วผมอัพไปทั้งหมด 14,000 เพชร หรือประมาณเกือบ 5,000 บาท น้องๆ หนูๆ อย่าทำตาม มันคือความเท่ที่แลกได้ด้วยเงิน เรียกได้ว่าพออัพถึงเลเวล 7 แล้ว เป็นหนี้หัวโตเลย เอาล่ะ ตอนนี้พวกเราก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอสูรแล้ว แต่ว่านะเซนิสึ นายช่วยอธิบายความสามารถของอาวุธนี้ให้ฟังหน่อยสิ ผมอาจจะสอนไม่เก่งนะ แต่ผมชอบ skin สีม่วงที่มันลั่น2มากกว่า ทดสอบ damage ไม่มี skin อยู่ที่ 33 มี skin อยู่ที่ 36 โดนหัว 181 มี skin อยู่ที่ 198 ทดสอบบวก 3 เกราะ 3 damage 11 มี skin 12 โดนหัว 78 มี skin 85 ฟังทันกันหรือเปล่า มาทดสอบความลั่นกันเถอะ โอ้โห เห็นได้ชัดเจนเลยว่าฝั่งมี skin ย่อมลั่นได้แรงกว่า เร็วกว่า แต่ใดๆก็คือเอฟเฟกต์สายฟ้าเนี่ยสวยมากเลย แต่ skin ใหม่เนี่ยมี bug ด้วยนะ โดยปกติแล้ว skin นี้จะต้องไปลดความเร็วการ reload แต่เมื่อกี้เพื่อนๆทันสังเกตไหม กลายเป็นว่ามี skin กับ reload ได้ไวกว่าซะงั้นน่ะ ปืนนี้ไม่ได้ลดค่า stack เหรอเนี่ย ความสามารถยิ่งสูงยิ่งเจ็บ เดี๋ยวผมจะทดลองยิงให้ดู พอยิงแล้วเนี่ยมันจะมีรูปสายฟ้าขึ้นมาด้วยนะ ทดสอบแบบไม่มี skin จะเห็นได้ว่ามี damage อยู่ที่ 10 ปลายๆด้วย ในขณะที่มี skin เนี่ย damage จะสูงถึง 33 ทดลองแบบเปิด scope ดู ฝั่งไม่มี skin damage อยู่ที่ 20 ต้นๆ ในขณะที่มี skin จะสูงสุดถึง 33 เช่นกัน มาทดสอบในระดับที่สูงกว่าเมื่อกี้อีกสักหน่อย damage เนี่ยก็พอๆกันเลยนะ อยู่ที่ 20 ต้นๆ ในขณะที่มี skin damage ก็สูงถึง 30 อีกเช่นเคย พอมาใกล้กว่านี้หน่อย damage ก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ทั้งนี้ damage ก็ขึ้นอยู่กับระยะทาง ยิ่งไกลก็ยิ่งยิงเบาลง มาทดสอบความสามารถกันหน่อย เฮ้ย ตานี้มี XM8 เอาล่ะ เราจะต้องช่วยสาวน้อยคนนั้นเฮ้ย จะเข้มาได้ยังไงเนี่ย โอเค เรามาช่วยแล้วสาวน้อย นี่รู้สึกมีพระคุณ จัดการมัน นี่โอ้โห สุดยอดไปเลยแม่สาว เดี๋ยวนะ เขามาชุบผมเหรอเนี่ย ผมจะปกป้องเนสโกะจังเอง ทำไมมันเงียบแบบนี้ สวัสดีเราชื่อเซนอิทซึ เธอชื่ออะไรนะ แต่งงานกับฉันไหม เอ้ยฉันไม่อยากตาย ฉันไม่อยากตาย ไม่นะ สลบ ปราณอัสนีกระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาด
Triple kill.
ต่อเนื่อง3 ครั้ง เจ้าชื่ออะไรน่ะ
ชื่อมอย
<laughs> อ้าว ไม่เห็นเล่นตัวผู้หญิง <laughs> จบแล้ว เอื้อ
ตุ้มหญิงก็ผิดแหละครับ
<laughs> ไปด้วยสิเนสโกะ
First blood.
เนสโกะจัง ตรงนั้นมีจระเข้ เธออย่าเข้าไปนะ นี่แน่ซ้ำซะเลย ปราณอัสนีกระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาด โดนหัวเพื่อน ขอโทษ ระวังแม่เนสโกะ เอื้อ ไอ ขอซ้ำตัวนี้ก่อน กำแพงล้วนๆ โอ้ เอฟเฟกต์สวย อ้าว อีกฝั่งหนึ่ง ไม่นะ มันออมมาแล้ว สู้เขา
Double kill.
XM8 หยิบได้ไหม นี่ข้าเสียดาบนิจิรินไปไม่ข้าซื้อใหม่ก็ได้
พี่น้องไม่เห็น
มาทดสอบกันใน map ใหญ่กันเถอะ นี่ไงเราอยู่ที่สูงกว่านะ skill ก็เลยทำงานแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะ ผมก็มีความรู้สึกว่าทำไมมันยิงเบาจังอะ แล้วก็เป็นทันจิโร่ที่เป็นคนได้ kill ไปทันจิโร่เนี่ยใช้ M4 ที่มีของแต่งใหม่นะโอ้มันเอาบิ๊กฟุตมาบิ๊กฟุตว่ะ
เอาบ้าน
<laughs> มันเอาบิ๊กฟุตมา อุ้ยเกือบตาย โอ้โหเกือบไปแล้วเขากะจะเหยียบผมให้ตายเหรอเนี่ย โอ้โห damage ทำไมเบาแบบนี้เนี่ย ทันจิโร่ตรงนั้นมีอสูรงั้นเหรอ อ้าว นายจัดการไปหมดแล้วเหรอข้างหน้ามีอสูรอีกตนหนึ่ง โอ้โหกระโดดยิงซะด้วย ไม่ธรรมดาซะแล้ว ขอโทษหน่อยโอ้โหเจาะไอ้วอเจาะ ช่วยยิงช่วยยิง
เอ้ยยิงไปตั้งเยอะแล้วทำไมไม่ตาย
นี่ผมได้คิวบ้างไหมเนี่ย แต่ข้อเสียก็คือถ้าหากศัตรูอยู่สูงกว่าความสามารถมันก็ไม่ทำงานแล้วล่ะ สองตัวอยู่อ้าว
อ่ะ มันดาวไปแล้วตัว
อ๋อ
พี่สกิดมันเหรอ จังหวะนี้ครับมองไม่ได้ดันไปแล้ว
เมาส์มินอยากได้คิวอุ้ยอุ้ย ยังโดนระเบิด
มันตายวง
อ้าวกลายเป็นว่า นี่ผมชนะโดยที่ไม่สามารถยิงด้วย XM8 ได้เลยงั้นเหรอเนี่ย หน่อยแน่ทันจิโร่นายเอาคิวไปหมดเลยสินะ นี่กลายเป็นว่า M4 ที่มีของแต่งใหม่อ่ะยิงรัวกว่า XM8 อีกเหรอเนี่ยโอ้โหดูสิคิวต้อง8คน ส่วนของฉัน3คิวเนี่ยไม่ได้มาจาก XM8 เลยนะลูกซอง สรุปแล้วถ้าหากอยากจะยิงปืนนี้ให้แรงเนี่ยนอกจากจะต้องอยู่สูงแล้วระยะศัตรูก็ควรจะอยู่ใกล้มากกว่านี้ไม่งั้น damage ที่ยิงได้ก็น้อยมากๆผมน่ะจะต้องใช้กระสุนเยอะมากๆเลยในการกำจัดศัตรูแค่ตัวเดียวเนี่ยพออยู่ระยะใกล้ๆอ่ะ damage ถึงจะแรงขึ้นสินะ นี่แน่เจอลงทันจากสายฟ้าฟาด และความสามารถเลเวล6จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่สูงกว่านะแล้วพอระดับเท่ากันแล้ว skill ก็ไม่ทำงานซะแล้วอะ อีกอย่างหนึ่งถ้าหากศัตรูอยู่สูงกว่า skill นี้ก็จะไม่มีผลเลย ไม่ทันแล้วขอหลบมาตั้งหลักก่อนนะ แล้วผมมีความรู้สึกว่าทำไม XM8 มันยิงพุ่มไม้ยากจังเลยอะถ้าเป็น AK คงดีดโดนไปบ้างแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราจะเจอพื้นที่ที่ต่างระดับกันเยอะ แต่ก็นะถ้าหากยิ่งอยู่ไกลมาก damage มันก็จะยิ่งเบาลงนะสิ โอ้โหผมใช้กระสุน AR ไปเยอะมากๆเลย โอ้กว่าจะตาย สกินปืนนี้หากจะยิงคนให้ตายต้องไปใส่ของแต่งเพิ่มที่มันช่วยบวกอัตรายิง โอ้โหเจอไอวอลแบบนี้ เป็นลมดีกว่า พอสลบไปแล้วสัญชาตญาณนักสู้ก็ถูกปลุกขึ้นมา แต่อย่างที่เห็น ตอดนานมากไม่ตายสักที หน่อยแน่เจ็บใจนักแล้วดูกระสุนที่ผมเหลือสิ8 นัดเองไม่ได้การแล้วเจอปราณอัสนีรูปแบบใหม่เป็นไงกระบวนท่าที่8ปักสายฟ้า อะ ตายวง สกินปืนนี้ ก็แล้วแต่งบของทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ยังไง AK ก็ยังดีกว่านะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่